ครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนสำหรับคนที่ Gta ห้า นะฮะ Has stop working นะฮะ เล่น ๆ อยู่เกิดอาการเด้งขึ้นมา Has stop working นะฮะ แก้ปัญหายังไงนะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งของแท้และ ทรี ดี เอ็ม เหมือนกันนะฮะ ส่วนตัวผมมีทั้งสองแบบก็คือ ทรี ดี เอ็ม ก็มีนะฮะ วิธีแรกก็คือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ย ก็คือ document เราเนี่ย เวลาที่เราเป็นไฟล์ save เกมนะฮะ เราไปที่ไฟล์ save เกมมันก็เลือก Rockstar Game นะฮะ Gta ห้า อ่า ทีนี้ จะมี profile user music video นะฮะ ก็จะมีเป็น เอ่อ เป็นไฟล์ log ต่างๆ นะฮะ ทีนี้จะมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งคือ setting นะฮะ แล้วก็ open with notepad นะฮะ เออเราจะเปิดเป็นปกติก็ได้ครับ มันก็จะขึ้น อ่า โอเค ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ เราทำยังไงนะฮะ เรากด Ctrl F นะฮะ พิมพ์ไป dx นะฮะ search เลย โอเค เราจะเห็นมุมนี้นะฮะ เนี่ยครับ เป็น dx version ก็คือ DirectX นั่นเอง ตามปกติแล้วเนี่ย เกมปัจจุบันเนี่ยเป็น DirectX สิบเอ็ด นะฮะ มันจะเป็น สองสำหรับคนที่เล่นแล้ว เด้งตลอดเลย แก้ปัญหาลงตัว fix หรือว่าจะลง DirectX ให้ครบ ลง driver ให้ตรงเวอร์ชันอะไรก็ตามแล้วยังเด้งอยู่นะฮะ ให้เปลี่ยนจาก สอง เนี่ยฮะ เปลี่ยนตรงนี้นะฮะ จะเป็น หนึ่ง ก็ได้หรือ ศูนย์ ก็ได้ครับ นะฮะ แต่ที่ผมเคยลอง ผมเปลี่ยนเป็น หนึ่ง อ่า สมมติผมเปลี่ยนเป็น หนึ่ง แล้ว ผมกด save โอเค ปิด อ่า ทีนี้เราก็เข้าเกมได้เลย จะเข้าจาก ทรี ดี เอ็ม หรือว่าจะเป็น Launcher ของมันเองก็ได้นะฮะ ทีนี้สำหรับคนที่ใช้ ทรี ดี เอ็ม นะฮะ เกมเถื่อนนะฮะ เอ่อ โฟลเดอร์มันเนี่ย มันก็จะมีแบบนี้นะฮะ มีเทคนิคเทคนิคหนึ่งก็คือ คนที่เล่นแบบ ทรี ดี เอ็ม นะฮะ ให้เปิด Launcher ของมันก่อน Launcher ของมันที่มันจะขึ้นมาให้เราเลือกภาษาให้เราเลือกเปิดเกม อ่า อ่า ผมเปิดผิดนะฮะ สักครู่ฮะ อ่า เกม Launcher อันนี้ อ่า ทีนี้มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบ repack ใช่ไหมฮะ เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว อังกฤษ อังกฤษ Save and Launch เรายังไม่ต้อง Launch ครับ เราเปิดอันนี้ทิ้งไว้ แล้วเราก็เข้า Launcher เข้า Launcher ทรี ดี เอ็ม อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ดับเบิลคลิก Launcher ทรี ดี เอ็ม เลยนะฮะ ส่วนตัว ตัวนี้เปิดเอาไว้นะฮะ ไม่ต้องปิด ทีนี้มันก็จะแก้ปัญหาได้บางครั้ง ผมได้ลองเปลี่ยน ดี เอ็กซ์ version เมื่อกี้ที่เราแก้ไขในไฟล์ setting นะฮะ ที่เราแก้ไขในไฟล์ setting อ่า ที่เราแก้ไขในไฟล์ setting ปุ๊บเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็น ดี เอ็กซ์ version เป็นเวอร์ชันหนึ่ง อ่า ผมเปลี่ยนเป็น value คือหนึ่งนะฮะ ทีนี้ทำตามที่ผมบอกก็คือเปิด Launcher หนึ่งอัน แล้วก็เข้า ดับเบิลคลิกที่ Launcher ทรี ดี เอ็ม อีกรอบหนึ่ง เท่านี้เกมก็จะ Has stop working เปอร์เซ็นต์การเด้งจะน้อยลงครับ เพราะหลังจากที่ผมลองเปลี่ยนเป็น ดี เอ็กซ์ เวอร์ชันหนึ่ง กับทำตามวิธีนี้ ไม่มี Has stop working อีกเลยฮะ ถึงแม้ว่าบางครั้งการ์ดจอเราจะรัน เอ่อ overheat บ้างหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็จะไม่เด้งฮะ มันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็บั๊กอะไรในเกมที่เขาบอกว่ามีบั๊กอยู่บนรถห้ามเล็งยิงอะไรเงี้ย มันก็จะ ก็จะไม่มีผลอะไรแล้วนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับใครที่เปลี่ยนเป็น ดี เอ็กซ์ เวอร์ชันหนึ่ง แล้วยังมีปัญหาอยู่ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันศูนย์นะฮะ เพราะว่าอันนี้ที่ต่างประเทศเขานิยมใช้กันเวอร์ชันศูนย์เลย ก็จะย้อนกลับไปเป็น DirectX เก้า หรือว่า DirectX สิบ ประมาณนี้ฮะ ก็จะไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะ แล้วก็ไว้โอกาสหน้าจะมีทริค ทริคดีๆของการเล่นเกมมาเล่าให้สู่กันฟังนะครับ ขอบคุณมากครับผม